วันนี้เราจะมาทำให้เสื้อตัวนี้สีซีด โดยวิธี มาดูกันว่าถ้าเราทำแบบนี้สักห้าครั้ง เอ๊ะ สิบครั้งไปเลยละกัน มันจะออกมาซีดหรือเปล่า ไม่ซีด ไปต่อ สบาย ไม่ซีด พอเฮ้อะสงสารแล้วเนี่ย ยังยังยังไม่หยุด อ่ะ ดูความพยายามกันต่อ บอกแล้วไง ว่าให้พอ
ไม่พอ
อ๋อฮอ ฟิตสุดๆ น่าจะซีดก่อนผ้าแล้วเนี่ย ก็บอกแล้วไง ว่ายังไงก็ไม่ซีด พอเฮ้อะรอบที่เก้าแล้วเนี่ย เดี๋ยว แล้วรอบที่สิบอ่ะ
ฮะ มึงเอาอีกเหรอ พอแล้วมั้งจะสิบครั้งแล้วนะ ห้าร้อยเก้าสิบโคตรคุ้ม
ก็บอกแล้วไง ว่ายังไงก็ไม่ซีด อ่ะ มาขาย เสื้อ racewear ป้ายคอดำตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไป ด้วยนวัตกรรมใหม่ ซักยังไงก็ไม่ซีด